ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยหกสิบสามท่านแม่ยายไปพักผ่อนแล้ว ข้าจะไปช่วยท่านแม่ยายชงชาเซี่ยคุณบอกอันอวี อันอวีประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้ยินเซี่ยคุณเรียกแม่ของนางว่าท่านแม่ยาย เซี่ยคุณเข้ามาในห้องครัวข้างๆแล้วใช้มือสับลงไปที่ท้ายทอยของอวีซื่อ อวีซื่อที่กำลังด่าลูกสาวว่าเป็นของขาดทุนพลันรู้สึกเจ็บแปลบที่ท้ายทอยจากนั้นนางก็คอพับและล้มลงทันที เซี่ยคุณพยุงอวีซื่อและหิ้วขึ้นมา ภายในห้องอันอี้หางมองอันอวีไม่เพียงแต่เห็นว่าแก้มนางแดงเปล่งปลั่งทว่าแววตายังเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและความสุขอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเขาจึงรับรู้ว่าอีกฝ่ายสุขสบายดี พวกเราพี่ชายน้องสาวไม่ได้พบกันหลายเดือนแล้วเห็นว่าตอนนี้เจ้ามีความสุขพี่ใหญ่ก็วางใจ ท่านพี่เล่าเรียนให้สบายใจเถิดท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าอันอวีกล่าวท่านทานอะไรแล้วหรือยังข้าจะไปทำอาหารสักสองสามอย่างมาให้พวกท่านดื่มสุราพวกท่านไม่ค่อยได้พบกันเหตุใดไม่ดื่มสักสองสามจอกเหล้า เซี่ยคุณเดินเข้ามาไม่ต้องหลับเมื่อครู่นี้ข้าเพิ่งบอกคนขับรถม้าให้ไปสั่งอาหารที่ภัตตาคารมาสักสองอย่าง อีกเดี๋ยวอาหารคงมาส่งแล้ว ให้พี่ภรรยาเลี้ยงเถอะ อันอี้หางกล่าวด้วยความเกรงใจ ไม่เป็นไรเซี่ยคุณเอ่ยจริงสิ เมื่อครู่นี้ข้าเห็นท่านแม่ยายเหนื่อยเล็กน้อย นางบอกว่าจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องไม่ทานอาหารร่วมกับพวกเราแล้ว อันอี้หางงุนงงทว่าเมื่อนึกถึงอารมณ์โมโร่ยของมารดาที่นับวันยิ่งแย่ลงก็พอจะเข้าใจ นางโมโหราวกับจะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะเวลาที่เห็นเซี่ยคุณและอันอวีเกรงว่าคงเพราะไม่ยินดีทานอาหารร่วมกับพวกเขาจึงหาข้ออ้างไม่ออกมา คนดูแลร้านประจำภัตตาคารมาส่งอาหารถึงประตูบ้านอย่างรวดเร็ว เซี่ยคุณบอกไว้ว่าสั่งอาหารมาสองสามอย่างแต่ความจริงกลับมีนับสิบแต่ละอย่างล้วนเป็นอาหารขึ้นชื่อของภัตตาคารทั้งสิ้น อันอี้หางมองเซี่ยคุณ อวีซื่อมักจะรังเกียจเซี่ยคุณที่เป็นคนรับใช้ทว่าคนรับใช้ตระกูลใดแล้วมีบรรยากาศรอบกายเช่นนี้คนผู้นี้ไม่ธรรมดาเป็นแน่น้องสาวได้แต่งงานกับบุรุษเช่นนี้นับว่าประเสริฐมากแล้ว อย่างไรก็ตามนี่นับว่าเป็นวาสนาของนาง หลายปีที่ผ่านมานางอยู่อย่างทุกข์ยากแม้กระทั่งสวรรค์ก็ไม่อาจทนได้จึงได้มอบเซี่ยคุณมาช่วย ที่พัญญาสอบผ่านระดับมณฑลเป็นเรื่องมงคลข้าจึงเตรียมของเล็กๆน้อยๆมาให้ หวังว่าจะชอบ เซี่ยคุณส่งกล่องใบหนึ่งให้อันอี้หาง อันอี้หางกล่าวขอบคุณจากนั้นจึงนำภาพวาดเขียนอักษรออกมาจากกล่อง เมื่อคลี่ภาพวาดเขียนอักษรนั้นดูลายพู่กันของแท้จากศิลปินชื่อดังทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้าง นี่แพงเกินไปแล้ว ของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ว่านี้มีราคาเกือบหลายร้อยตำลึงเงิน แน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงินแต่เป็นผลงานของศิลปินท่านนี้ที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเซี่ยคุณเอ่ยว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบย่อมเป็นของดี แต่สำหรับคนหยาบกระด้างเช่นข้า มันเป็นภาพวาดเขียนอักษรธรรมดา หาหาเท่านั้นเพียงแขวนไว้เป็นของตกแต่งก็พอแล้วพี่พัญญาไม่จำเป็นต้องคิดมาก อันอวีมองเซี่ยคุณด้วยสายตาพราวระยับราวกับดวงดาว เหตุใดเขาจึงยอดเยี่ยมเช่นนี้ เดิมทีอันอวีคิดว่าเซี่ยคุณมาพบอันอี้หางพอเป็นพิธีแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเตรียมของขวัญไว้ล่วงหน้าและจัดการทุกอย่างไว้หมดแล้ว เซี่ยคุณบีบมืออันอวีอยู่ใต้โต๊ะ สาวน้อยคนนี้จ้องมองเขาไม่ละสายตาไม่เห็นหรือไรว่าพี่ชายของนางเริ่มมองด้วยสายตาเย้าแหย่แล้ว อะแฮมอันอี้หางกระแอมเบา หาหะ เท่านั้นเองอันอวีจึงรู้สึกตัว ใบหน้าของนางแดงเรื่อ มือก็รินสุราให้พวกเขาสองคน เมื่อไม่มีคนเช่นอวีซื่อคอยขัดบรรยากาศระหว่างสามคนจึงดีมากทีเดียว เซี่ยคุณเพิ่งทานอาหารมาท้องจึงไม่หิวนักหลักๆแล้วเพียงแค่ดื่มสุรากับอันอี้หางเท่านั้น วันนี้ค่อนข้างรีบร้อนมาหาจึงไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสม พรุ่งนี้ข้าเชิญเจ้ากับสหายร่วมชั้นของเจ้าไปดื่มสุราที่ภัตตาคารเป็นอย่างไรเซี่ยคุณถาม ก่อนหน้านี้ยังคิดจะเชิญอวีซื่อไปอย่างไรเสียวีซื่อก็เป็นมารดาของสองพี่น้องทว่าเมื่อพบนางในวันนี้แล้ว เขาคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องรักษามารยาทอีกไม่เช่นนั้นคงเสียบรรยากาศเป็นแน่ พรุ่งนี้ลู่เซวินคงเชิญคนจากสำนักบัณฑิตไปกระมัง อันอี้หางเอ่ยข้าควรจัดแยกกับเขารอเขาจัดงานเลี้ยงเสร็จข้าค่อยเชิญท่านอาจารย์และสหายมาดื่มสุราดีกว่า เช่นนั้นก็วันมะรืนวันมะรืนพวกเขาจะจัดงานเลี้ยงให้คนงานในร้านทว่าไม่กระทบกับสิ่งใดพวกเจ้าจัดด้านบนพวกเขาจัดอยู่ด้านล่างเช่นนี้ก็ได้เซี่ยคุณกล่าว ต้องหารือกับฮูหยินลู่สักหน่อยหรือไม่อันอี้หางเอ่ยขึ้น ข้าจะไปบอกกล่าวฮูหยินสักหน่อยฮูหยินไม่คิดอะไรกับเรื่องหยุมหยิมเหล่านี้เซี่ยคุณกล่าว ต่อไปพี่ภรรยาก็ต้องเตรียมตัวสอบหุ้ยซื่อหนึ่งแล้ว หากต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไร ขอเพียงแค่กล่าวออกมา อันอวีนั่งรินสุราและคอยคีบอาหารให้อยู่ข้างๆสำหรับนางแล้วพี่ชายและสามีเป็นบุรุษที่สำคัญที่สุดเมื่อพวกเขาสามารถดื่มกินด้วยกันอย่างกลมเกลียวเช่นนี้ได้นางที่มองอยู่ข้างๆก็ดีใจยิ่ง น้องสาวอยู่ที่ร้านสาวทผ้าเป็นอย่างไรบ้างอันอี้หางเอ่ยถามอันอวี เมื่ออันอวีเอ่ยถึงอาจารย์สหายที่ร้านสาวทผ้าและสิ่งที่นางได้เรียนรู้ในแต่ละวันแววตาของนางก็เป็นประกายระยิบระยับ ตอนนี้นางไม่มีปมได้อีกแล้วราวกับบุปผาที่เบ่งบานนางเผยรูปโฉมที่งดงามที่สุดออกมา สองชั่วยามต่อมาเซี่ยคุณจึงพาอันอวีกลับไป อันอี้หางดื่มสุราไปเล็กน้อยจึงมามายเขากลับเข้าไปพักผ่อนในห้องตนเอง ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่หลับสนิทเป็นพิเศษอีกคืนหนึ่ง หลายปีมานี้เขาลำบากตรากตรำเล่าเรียนก็เพื่อให้มีรายชื่อบนป้ายทองบัดนี้เหลืออีกเพียงหนึ่งก้าวชื่อก็จะได้ปรากฏในป้ายทองแล้วหินที่กดทับหัวใจมาเนิ่นนาน ในที่สุดก็ถูกยกออกเสียที อันอี้หางตื่นขึ้นเพราะเสียงด่าทอต่อว่า คนอกตัญญูจะต้องถูกฟ้าผ่าตายเข้าสักวันนี้ไม่ใช่ลูกเขย แต่เป็นหมาบ้าตัวหนึ่ง ท่านแม่ อันอี้หางเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าซับซ้อน ท่านเป็นอะไรไป ฮานเอ๋อต่อไปเจ้าอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับเจ้าคนแซ่เซี่ยอีก เจ้าไม่รู้ว่า อวีซื่อพ่นความคับข้องใจที่นางได้รับเมื่อคืนออกมาจนหมด หลังจากกล่าวจบนางก็ปาดน้ำตาร้องให้สะอึกสะอื้น นี่เป็นลูกเขยหรือ ลูกเขยที่ใดปฏิบัติต่อแม่ยายเช่นนี้ ข้าไม่ควรให้อันอวีแต่งออกไปกับคนเช่นนั้นตั้งแต่แรก เจ้าว่ายังมีสิ่งใดที่เขาทำไม่ได้อีก อันอี้หางนึกไม่ถึงว่า ท่านแม่ยายไปพักผ่อนแล้ว ของเซี่ยคุณจะมีความหมายเช่นนี้ เขาพูดไม่ออกไปชั่วขณะหนึ่ง ทว่าเมื่อเห็นสภาพของอวีซื่อเขาก็คิดว่าการที่เซี่ยคุณทำเช่นนั้นก็ไม่แปลกนัก ท่านแม่เขาเป็นคนสนิทของใต้เท้าลู่ อันอี้หางกล่าว ท่านรู้หรือไม่ว่าใต้เท้าลู่ให้ความสำคัญกับเขาเพียงใด ว่ากันตามตรงแม้เขาจะบอกว่าตนเป็นคนรับใช้ แต่ทุกคนล้วนรู้ดีว่าครอบครัวลู่ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาอย่างบ่าวเลย เขาเป็นคนมีความสามารถภายหน้าเกรงว่าเขาจะรุ่งเรืองขึ้นไปอีก น้องสาวข้าดงกับเขาแล้วหากพวกเรากลมเกลียวกันภายหน้าเขาย่อมช่วยพวกเราได้มาก การที่ท่านเกลียดชังเขา ทั้งยังทำร้ายน้องสาวข้าเช่นนี้ไม่มีผลดีอะไรต่อเราแม้แต่น้อย สถานะคนใช้ของเขาจะมีประโยชน์อะไร อวีซื่อเอ่ยเหยียดหยาม ท่านแม่ข้าจะซื้อบ้านเล็กๆในชนบทให้ท่านสักหลังท่านกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดเถอะ อันอี้หางหลุบตาลง ท่านสร้างศัตรูไปทุกที่เช่นนี้เกรงว่าภายหน้าคงสร้างความเดือดร้อนให้ข้าบางทีท่านอาจเหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่ในชนบทมากกว่า อวีซื่อมองลูกชายด้วยความตกตะลึง เจ้าอยากไล่ข้าไปงั้นหรือ ข้าเพียงคิดว่าท่านต้องสงบจิตสงบใจสักพัก อันอี้หางกล่าว จริงสิน้องเคยจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงให้ข้าคืนพรุ่งนี้ ถึงตอนนั้นข้าจะจัดงานเลี้ยงเฉพาะเหล่าสหายท่านแม่ ไม่ต้องไปจะดีกว่าอย่างไรเสียท่านก็ไม่รู้จักผู้ใดอยู่ที่นั่นเพียงคนเดียวคงอึดอัด จากนั้นอันอี้หางก็กลับเข้าห้องไป เมื่อคืนนี้เขาดื่มมากเกินไปหน่อยหัวยังคงปวดตุบ หาหะ แต่ละคนล้วนเกลียดข้า อวีซื่อร้องให้ฟูมฟาย ข้าจะไปข้าจะไปคอยดู วันนี้เมืองฮู่เป่ยคึกคักเป็นอย่างมากเวินเหวินทรงนำเจ้าหน้าที่จำนวนมากมาลงทะเบียนรับสมัครอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มแข็งแรงกำยำที่ยินดีใช้แรงงานชำระภาษีต้องลงบันทึกประวัติไว้เพื่อความสะดวกต่อการจัดเก็บข้อมูล นิ้วเหมยผลักมู่ต้าซานเข้าไปในฝูงชน มู่ต้าซานแสดงสีหน้าอับอาย เจ้าอย่าผลักข้าจะออกไปแล้ว ท่านเป็นเขยแต่งเข้าถ้าท่านไม่ไปผู้ใดจะไป ท่านคงไม่ให้ท่านพ่อท่านแม่ข้าไปหรอกนะ หนิวเหมยกล่าว ตอนนี้ร่างกายท่านไม่แข็งแรง ท่านทำงานระยะยาวไม่ได้ ครอบครัวเราไม่มีรายได้แม้แต่น้อย สายตาจากทุกทิศทุกทางจับจ้องมาที่เขา มู่ต้าซานก้มหัวลงเดินไปข้างหน้าพร้อมกับกลุ่มคน ท่านลุงร่างกายของท่านเจ้าหน้าที่ส่ายหัวย่ำแย่เกินไปแล้วเกรงว่าจะไม่สามารถทำงานใช้แรงหนักๆเช่นนี้ได้ ร่างกายของเขาแข็งแรงหนิวเหมยที่อยู่ข้างๆเอ่ยน้องชายท่านให้เขาผ่านเถอะครอบครัวพวกเรามีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถใช้แรงงานได้ไม่มีผู้อื่นอีกแล้วท่านต้องเหลือทางรอดให้เราบ้างสิ หนึ่ง หุ้ยซื่อคือการสอบระดับประเทศหลังจากสอบผ่านระดับนี้แล้วต่อไปจึงจะเป็นการสอบหน้าประที่นั่ง ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยหกสิบสี่ท่านทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ มีอะไรหรือ เวินเหวินทรงเห็นความเคลื่อนไหวทางนี้จึงเข้ามาถาม เจ้าหน้าที่คนนั้นเล่าที่มาที่ไปให้เขาฟัง เวินเหวินทรงไปหมู่บ้านสกุลลู่บ่อยครั้งจึงพอจะรู้จักมู่ต้าซาน ท่านแก่มากแล้วคุณสมบัติไม่เข้าข่ายไม่ทำจะดีกว่า เขาทำเช่นนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของมู่ต้าซานทั้งนั้นหาได้ใช้อำนาจเบียดเบียน มู่ต้าซานเผยสีหน้ากระดากอายออกมา แน่นอนว่าเขารู้ว่าตนทำไม่ได้เพียงแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา หากเขาไม่ทำงานนี้เขาคงทะเลาะกับภรรยาใหม่อีกครั้งแน่ชีวิตเช่นนี้เมื่อไหร่จะจบสิ้นเสียที มู่ต้าซานเหลือบมองหนิวเหมยที่อยู่ข้างๆก็พบว่าเป็นอย่างที่คิดสีหน้าของนางย่ำแย่มากเดิมทีก็ไม่น่ามองอยู่แล้วยิ่งทำหน้าเยือกเย็นเช่นนี้ยิ่งเหมือนยักย้ายเข้าไปใหญ่ ข้าทำได้มู่ต้าซานเอ่ยด้วยสีหน้าเจือนเจือน หนิวเหมยพยักหน้าอีกครั้งใช่แล้วใต้เท้าสามีของข้าทำได้เขาแข็งแรงมากนะเจ้ากะ เวินเหวินทรงลังเล หากอีกฝ่ายยืนกรานไม่ฟังคำเตือนเขาพูดมากไปก็ไม่ดีเช่นกันชีวิตของราษฎรลำบากยิ่งนักหากพวกเขามีเงินเหลืออยู่ในมือผู้ใดจะอยากขายชีวิตกัน นิ้วเหมยเห็นเวินเหวินทรงยังคงไม่เชื่อนางเหลือไปเห็นว่าข้างๆมีท่อนไม้จึงเสนอว่า หากท่านไม่เชื่อ เขาสามารถพิสูจน์ให้ท่านดูได้ พิสูจน์อย่างไรเวินเหวินทรงเอ่ยถาม เขายกท่อนไม้ท่อนนั้นได้หนิวเหมยชี้ไปยังท่อนไม้ท่อนใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนักณโรงหมอถงตัวท่านหมอจูนับวัตถุดิบสมุนไพรจากนั้นจึงเอ่ยกับคนจัดยาสมุนไพรชุดนี้ใช้ไม่ได้เจ้าไม่ได้ซื้อจากร้านสมุนไพรร้านที่สองที่ข้าบอกหรือ คนจัดยาเอ่ยว่าอาจารย์ขอรับร้านที่สองต่อรองเก่งยิ่งนักราคาพุ่งสูงทุกอย่างข้าไม่มีทางเลือกได้แต่เปลี่ยนร้านสมุนไพรใหม่ เหตุใดเจ้าไม่บอกข้าเรื่องสำคัญเช่นนี้เจ้าตัดสินใจเองได้หรือท่านหมอจูไม่สบอารมณ์ ข้าสำนึกผิดแล้วขอรับอาจารย์คนจัดยากังวลใจขึ้นมาถงซื่อเดินเข้ามาแล้วเอ่ยว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ตอนที่ท่านออกไปรักษาคนที่นอกสถานที่ มีเฒ่าแก่แซ่หวังผู้หนึ่งบอกว่าเขามีกิจการร้านขายสมุนไพรและอยากทำงานร่วมกับเราข้าจึงขอที่อยู่ไว้ ท่านอยากไปดูหน่อยหรือไม่ ข้าค่อยไปดูทีหลังท่านหมอจูเอ่ยอย่างอ่อนโยนข้าให้เจ้าพักผ่อนไม่ใช่หรือเหตุใดเจ้าจึงทำความสะอาดห้องอีกแล้ว คนจัดยารีบฉวยผ้าไปอย่างชาญฉลาดทันทีนายหญิงตอนนี้ท่านกำลังแบกสองร่างเลยนะไม่ต้องทำงานหนักพวกนี้แล้ว ระวังจะทำให้ตนเองเหนื่อยเอาได้นะขอรับ ทางหยวนเจ้าเด็กคนนี้หลักแหลมยิ่งนักตั้งแต่เขามาเขาก็ง่วนอยู่กับการจัดการเรื่องต่างๆในโรงหมอความผิดครั้งนี้ถือว่าแล้วไปเถิดภายหน้าเขาคงระวังมากขึ้นแล้วล่ะถงซื่อพูดแทนคนจัดยา ท่านหมอจูรู้ว่าถึงแม้คนจัดยาคนนี้จะไม่ฉลาดเท่าคนก่อนแต่ก็ขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ทั้งยังนิสัยดีไม่เคยทำให้ลำบากใจมาก่อนเพียงแค่เตือนให้อีกฝ่ายระมัดระวังในครั้งต่อไปก็เพียงพอแล้ว ท่านหมอจูรีบตามข้าไปดูเถอะขอรับมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วนักการคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในโรงหมอเขาพูดพลางหอบหายใจ ผู้ใดบาดเจ็บหรือ มีหลายคนเลยขอรับ บาดเจ็บร้ายแรงหรือไม่ท่านหมอจูเอ่ยถามข้าจะได้รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง คนหนึ่งลื่นถลายตอนยกท่อนไม้ขึ้น ตอนที่ท่อนไม้นั้นตกลงมาจึงหล่นใส่คนสามคนที่อยู่ข้างๆเขารวมแล้วได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่คนขอรับ ท่านหมอจูพอทราบคร่าวๆแล้วจึงเตรียมสมุนไพรตามนักการคนนั้นไปถงซื่อก็จะตามไปเช่นกัน เจ้าไม่ต้องไปท่านหมอจูห้ามนางไว้ เขาไม่ได้บอกหรือไรว่ามีคนบาดเจ็บหลายคนท่านคนเดียวจะไหวหรือเพียงแค่งานทำแผลข้าทำได้ถงซื่อเร่งเร้ารีบไปเถอะ ไม่ต้องมัวเสียเวลาแล้ว คนมากมายรุดเข้าไปในสถานที่รับสมัคร เมื่อเห็นกลุ่มคนที่นอนอยู่บนพื้นสายตาของท่านหมอจูก็เลื่อนไปหยุดอยู่ที่มู่ต้าซาน นิ้วเหมยกำลังกระวนกระวายอยู่ตรงนั้นเมื่อท่านหมอจูมาถึงนางก็รีบกล่าวท่านหมอจูรีบดูอาการบาดเจ็บให้สามีของข้าเธอดูเหมือนเอวเขาจะเคลื่อนถงซื่อเผยสีหน้าเหลือเชื่อออกมา คนจัดยาถือล่วมยามาหนึ่งท่านหมอจูก็ถือล่วมยามาหนึ่ง ท่านหมอจูวางล่วมยาในมือลงจากนั้นจึงเอ่ยกับคนจัดยาดูแลอาจารย์หญิงของเจ้าให้ดีหากนางรู้สึกไม่สบาย เจ้าก็คอยดูแลนางที่เหลือให้เป็นหน้าที่ข้า อาจารย์วางใจได้เลย สุขภาพของนายหญิงสำคัญที่สุด ข้าจะต้องดูแลนางเป็นอย่างดีแน่นอน สายตาของมู่ต้าซานหยุดอยู่ที่ร่างของถงซื่อ นางดูอ่อนเยาว์ลงกว่าเดิมมาก อีกทั้ง ยังหาตาเท่าคนหนึ่งได้แล้ว นิ้วเหมยบิดสีข้างของมู่ต้าซานอย่างแรง ซีดมู่ต้าซานสูดปากด้วยความเจ็บปวด สวยหรือไม่นิ้วเหมยเอ่ยอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันไม่ว่าจะสวยเพียงใดก็ไม่ใช่ของท่าน ดูซิว่าผู้อื่นชีวิตดีเพียงใดหันกลับมามองท่านสิ มู่ต้าซานปิดตาลงด้วยความอับอาย พบกันในสถานการณ์เช่นนี้ เขาหวังเหลือเกินว่าตนจะสามารถหารอยแยกบนพื้นมุดหนีไปได้ถงซื่อเมินความเคลื่อนไหวทางด้านนั้นแล้วนั่งยองๆทำแผลให้คนที่ถูกลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บ ข้าว่านะท่านลุงหากท่านยกไม่ได้ก็คือยกไม่ได้เหตุใดต้องดึงดันด้วยเล่าดีเสียจริงอยู่ๆสามีของข้าก็ต้องมาบาดเจ็บ ท่านว่ามาเลยว่าจะทำอย่างไรสตรีเสียงแหลมปรีดนางหนึ่งเอ่ยขึ้น นั่นสิ พวกเรายังต้องทำงานแทนการจ่ายภาษีท่านทำให้พวกเราบาดเจ็บเช่นนี้ต่อไปพวกเราจะทำงานอย่างไร เหยื่ออีกคนต่อว่า จ่ายเงินมานะ นิ้วเหมยมีสีหน้าขมขื่นหากพวกเรามีเงินคงไม่ดื้อดึงมาทำงานหรอก ทุกท่านเห็นใจเราเถิดให้อภัยพวกเราเถอะพวกเราก็ไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน หากพวกเราให้อภัยพวกเจ้า เช่นนั้นพวกเราจะทำอย่างไรต่อ ถูก พวกเราได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้พวกเราทำงานไม่ได้แล้ว สีหน้ามูตาซันซีดแล้วซีดอีก นิ้วเหมยหันมามองถงซื่อพี่หญิงถงท่านช่วยพวกเราด้วยเถอะ ถงซื่อชะงักไปครู่หนึ่งข้า ใช่แล้วอย่างน้อยพวกท่านก็เคยแต่งงานกันครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังคลอดลูก พอแล้วมูตาซานตะโกนขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยวไม่ต้องพูดแล้วถงซื่อขมวดคิ้ว ไม่สนใจหนิวเหมยที่แสดงสีหน้าดูไม่ได้และมูตาซานที่อายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี ท่านหมอจูมองมูตาซานแล้วเอ่ยเสียงเรียบหากเป็นบุรุษก็ไม่ควรรบกวนชีวิตของนาง นางไม่เคยติดค้างสิ่งใดกับครอบครัวพวกเจ้า ในทางกลับกันครอบครัวพวกเจ้าต่างหากที่ติดค้างนาง นางไม่ทวงหนี้ก็ดีเพียงใดแล้ว ข้าไม่ได้มูตาซานก้มหัวลงเมื่อไหร่แผลของข้าจะหายดีขอรับ บาดเจ็บกล้ามเนื้อและกระดูกยังใช้เวลาร้อยวันรักษาสะโพกของเจ้าบาดเจ็บจะง่ายดายเพียงนั้นได้อย่างไรกันยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้เจ้าดีขึ้นแล้ว เจ้าก็ทำงานนี้ไม่ได้ท่านหมอจูเอ่ย คนที่ได้รับบาดเจ็บเหล่านั้นยังคงเรียกร้องการรับผิดชอบจากมู่ต้าซานสร้างความวุ่นวายโกลาหลจนกระทบไปถึงการลงทะเบียนของคนอื่น หาหะ เวินเหวินทรงรู้สึกราวกับหัวจะระเบิด ท่านหมอจูทำเพียงตรวจดูอาการและทำแผลให้คนเหล่านั้นจากนั้นเขาจึงจูงถงซื่อจากไป หนึ่งในคนเหล่านั้นมีคนหนึ่งผลักหนิวเหมย นางทำแทบจะล้มลงไปบนร่างของถงซื่อ ทว่าท่านหมอจูขวางหนิวเหมยไว้และกันถงซื่อไปข้างหลังเขาเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาพวกเจ้าก่อปัญหาพอแล้วหรือยังผู้หญิงของข้ากำลังตั้งครรภ์หากทำร้ายนางแม้เพียงปลายผม ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้รู้ซึ้งอย่างแน่นอน เอาละล่ะนักการเข้ามารักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ใต้เท้าพวกเราถูกพวกเขาทำร้ายแล้ว ใช่เขาต้องรับผิดชอบ หนิวเหมยร้องให้ออกมาพวกเราไม่มีเงินจริงๆเอาล่ะไม่ต้องเถียงกันแล้วเวินเหวินทรงเอ่ยขึ้นพวกเจ้าเพียงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพักฟื้น สามถึงห้า วันก็หายดีไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตเอาอย่างนี้ให้เขาจ่ายค่าตรวจอาการกับค่ายาพวกเจ้าก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ